สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ช่องทาง YouTube นะครับได้หลายท่านนะครับ วันนี้นะครับก็พาไปชมนะครับ เป็น power นะครับ เป็น power ของBAC นะครับ X400 นะครับตัวนี้นะครับท่านไหนที่กำลังมองหานะครับ ตัวนี้ก็แนะนำขับ 15 นะครับ แนะนำขับ 15 นะครับ ข้างละ2นะครับ 12 ข้างละ 2 แค่นั้นนะครับ ราคานะครับย่อมเยาแน่นอนนะครับ ลูกค้าไปใช้งานนะครับ เปิดเสียงกลางเปิด เสียงเบสก็แนะนำเป็นข้างละใบนะครับ 15 นิ้วนะครับ ก็ย่อมๆนะครับ ราคานะครับตาม บางท่านโทรมาว่าอยากได้ราคาย่อมๆนะครับ อย่านะครับ เห็นลงแต่ power หลักหมื่นนะครับ วันนี้ก็ขอราคา power ไม่ถึงหมื่นหน่อยนะครับ วันนี้ผมก็มาให้ย่อมๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับแท่นนี้นะครับ เอาไปเลยนะครับ3,500 บาทนะครับ ผมคิดแค่ 3,500 บาทเท่านั้นนะครับ พี่ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ 3,500 บาทเท่านั้นนะครับ ตัดไปเลยนะครับ ใช้งานปกตินะครับ 15 นะครับ ขับกลางในข้างละ2นะครับ 12 ก็ข้างละ2นะครับ พอได้นะครับ15 ก็ข้างละ2นะครับ วัตต์ทั่วไปนะครับ300 500 วัตต์นะครับ ขับได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ 3,500 บาทนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0837398945 นะครับ โหลดข้างละ2นะครับจะเป็นขับกลางขับแหลมขับมอนิเตอร์นะครับ อย่างนี้ก็ใช้งานทั่วไปนะครับ หรือจะเปิดฟังในบ้านเปิดฟังอะไรได้นะครับ ราคาก็ย่อมเยานะครับ ก็ตัดสินใจได้ง่ายนะครับ 3,500 บาทนะครับ 0837398945 นะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ ทักเข้ามานะครับ ส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ ไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ เช็คเครดิตก็โอนได้นะครับ ทางร้านมีตัวตนแน่นอนนะครับ ตัวนี้ ข้างหลังนะครับก็ จะเป็นงาน XLR นะครับ ด้านหลังนะครับ หรือสัญญาณเข้าเป็นแจ็คโฟนก็ได้นะครับ สัญญาณออกนะครับ จะเป็น speakon นะครับ หรือขั้วนะครับพัดลมระบายความร้อนนะครับ มีนะครับเนี่ยครับ ใช้งานปกตินะครับ 3,500 บาทนะครับ โคตรเฟี้ยวนะครับ ไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับ 3,500 บาท คุ้มแน่นอนนะครับทักเข้ามาได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆน้ำเสียงกันดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ เรื่องน้ำเสียงนะครับ เดี๋ยวลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ เดี๋ยวลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ลูกค้านะครับผม นะครับขับเสียงกลางนะครับ power ตัวนี้นะครับ แรงปลายนะครับหัวนะครับ จะไม่ค่อยมีนะครับนะครับ แต่ถ้าเลยครึ่งไปแล้วนะครับกำลังนะครับมานะครับ แรงปลายนะครับ volume นะครับ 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 ใช้งานปกตินะครับ ซ้ายขวานะครับ อันนี้ซ้ายนะครับ ผม อันนี้ขวานะครับ นะครับ นะครับใช้งานปกตินะครับ 3,500 บาทนะครับคุ้มราคานะครับ คุ้มราคานะครับผม 2U นะครับ 2U ลูก17นะครับ นะครับชั้นนะครับพี่ท่านไหนสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับขับกลางขับแหลมขับมอนิเตอร์นะครับตู้ต่างๆได้นะครับเนี่ยครับ สบายนะครับนะครับนะครับ นะครับ นะครับยิ่งแรงนะครับยิ่งเร่งแรงนะครับยิ่งแรงนะครับปลายๆนะครับนะครับ หัวจะไม่ค่อยมีนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมครับพอมาอย่างนี้เอาแล้วครับเนี่ยครับกำลังมาแล้วนะครับเนี่ยครับ ไม่ใช่เป็นกับเครื่องนะครับเป็นกับ volume นะครับผมนะครับถ้าเข้ามาได้นะครับ 3,500 บาทนะครับโคตรคุ้มนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้ 0837398945 นะครับ 0837398945 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับผมแวะเข้ามาชมได้นะครับผม นะครับทักเข้ามาได้นะครับผม นะครับ 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทนะครับโคตรเฟี้ยวนะครับทักเข้ามาได้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม 3,500 บาทนะครับผม นะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่เข้ามาอุดหนุนนะครับว่าจะเป็นหน้าร้านนะครับหรือช่องทาง YouTube นะครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ 3,500 บาทนะครับ